สบายดีทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่สองสมลี Channel โอ้ยคือเก่าเนาะทุกคนมื้อนี้อยู่ห้องสีคือเก่าเนาะทุกคนเออคนกาย คนขี่รถไกลอ่ะก็วันนี้อยู่ห้องสีสีขาวบ่ได้สีขาวเนาะทุกคนแต่เฮาสิมาสมหำหมูไปขายมื้ออื่นเนาะทุกคนเดี๋ยว
มานางนาง
แม่เอิ้นเดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยวไปเหยาะกันเด้อทุกคน อันนี้ อ่ะ มื้ออื่นจะขายครับที่ไปขายน้ำแม่
อืมก็แล้วมัน
อู้ เปื่อน
โอ้ย
สอบขาดว่าเดี๋ยวนะ
จะไปถือกระสอบอีก
ง่ายพี่ดม
มาอีก ใจ ใส่ความนี่
นี่กับนี่
ว่าขานี่มันน้อย
นี่ก็อันนี้เลยนี่
ว่าให้ตู้ตัวมันก็ขา
ขาในตี้มันขาเป็นปองปองแปลงๆอยู่เขาก็เลย ทับเครื่อง ห้ามจะหันโอ้กระสอบจะบ่มีหรอกแม่ซื้อดอก กระสอบบ่พอดอก
ผมบ่เบิด
นี่ก็แม่น้องแม่
เออ นี่เขาตัว
หนัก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 
เออพอทันได้ตัว
โอ้
ขาตัวนี้คือโอ้โหสระ
ตัวสิได้เห็นบ่
ฮันดี
หัวเขา
หรือว่าทดสอบ
เขาไปเอาตัวอยู่ทางหลังคุณแด้เขาคอย บ่เห็น นี่มันไกลกันหั่นแหละ ไหนเดียวหนึง
ยังเอากระสอบแม่มาใส่ได้ให้หมดให้เป็นคู่
ชึบ
ดูสอบข้าวไง
นักนักตัวนี้นักนัก แต่แต่
คือโห
อืมบ่งามคือตัวเก่าดอกไง
ฮะ
บ่งามคือตัวเก่าบ้านเช้าดอก
งามอยู่แล้วงามถึงต้องหอนสองเสือประตูที่นี่โห
นั่นแหละคือว่านี่มันสิบ่งามตัวนี้
ว่าหอนหอน ยัง ตายที่หอนผู้เดียว มันจะที่หอนไปแล้วใช่ไหม เอาตรงนี้เด้อ
หักเบิดนี่แหละนี่
ก็ดีแหละห้ามได้หรอก ที่สอง ได้เออ
อืมเป็นเกาะนะ ใส่อีกบ่
มาอีกมาอันเบิดแหละ
โอ้ นี่ก็แม่นบ่แม่นี่แม่ นี่แม่นบ่นี่
เออ
หนัก ดีอีกไหม เอือ ฮ้อนฮ้อนฮ้อน เสือแขนยาวมานุ่งก่อน เอาเสือแขนยาวมานุ่งก่อนทุกคน ใส่อุปกรณ์กันขี้ฝุ่นก่อนทุกคน หลังจากที่เราค้นมาแล้วเราทุกคนเนี่ยเราสิมาซุมกันเนาะ นี่ มีแม่กันนั่นแหละ ให้เบิ่งเหือ โคตรฮอตได้ทุกคน ใส่นี่พี่เดือก่อนไง
เอาฮะ
สมไปแบบนี้นะเนาะทุกคนจะเสือมันสีขาวกัน <laughs> จะเสือมันสีขาวกันเนาะทุกคน สมไปเรื่อยๆ สมเดี๋ยวไปเดี๋ยวหอบนึงเดี๋ยว อึบ เห็นเครื่องหัวเนาะทุกคนเนาะ ป้าให้กินอะไรที่กระแดมค่ะ มันมีแต่ดีโด กินกระแลมเด้อทุกคนเด้อ กินกระแลมเด้อ ห่อนทุกคนเลย <laughs> ห่อนห่อน อึบ กระแลม กินกระแลมเด้อทุกคน โบมักนะรถเนี่ย
มึงอยากได้โดดดิบ่ สื่อแน่
<laughs> อยากได้รถอื่น
บ่ สื่อแน่ กูแน่ คือเราเสียแล้ว
<laughs> มักรถนี่ มามักรถดีโก้บ่มักรถนี่
มันไปเช็ค
<laughs> มาเลยทุกคนอืม อยากกินเผือก ตัวนี้มาดีดะ
เผื่อก็พ่อวะ
<laughs> อากาศร้อนร้อนทุกคนอืม เป็นอะไรขึ้นถ้านอนบ่ได้เปิดพัดลมนะ
ดีต่อประหยัด
<laughs> ประหยัดนะยังกูตีสิตาย สิบโมงสิบเอ็ดโมงบ่ได้อยู่ได้เนาะเมื่อคืนนี้บี้
ภายในห้าเตียงออกได้ห้านอนพื้น
พัดลมทั้งเพดานน่ะมันอันนั้น พัดไปพัดมาเขามันแหละมันก็รับรับบัดนี้มันจึงมันก็ห่อนอย่ามันอย่ามันระเบิดตายก็เลยบ่เปิด <laughs> กินกระแลมด้วยสะดำ
ที่เราจะสอบสักเลยเหรอ ไอ้ก็ไปซื้ออะไรหรอ มันไม่ก็ได้
กินกระแลม
ไปใส่
ให้ไปซื้อกระสอบให้อีแม่
อ๋อ
ไม่บอก เอาอย่าง
ฮะไปเกลือหมู
เอาอีเมลเอาเมื่ออันเดียว
หันหมูหน่อยเลย
อีเมลเอาซื้อเมื่ออันเดียว
หมูหน่อย
มันใหญ่อยู่ใส่ค่ะ
โมจัก
เนี่ยอยู่ข้างอันน่ะขาเข้าไปแม่นเด้อเด้อ
เราที่เด็กในสอบเรื่องไหน
อืม
ไปติ
เสีย
<laughs> อืมคุ้มตาลำบ่เดี๋ยวลูกเอ้ยนอนดึกนะ
เขาก็รับแหละ น่าเสียใจดิ
นอนดึกหลายคุ้มตาลำเบิด
มาไปซื้อยามาซักไปลำ
โอ้ย
ใหญ่ดีครับเป็นนั่น มันอัน ซักกันเขาบอก
ติดหยัง บ่บ่ติด
ไม่ตีแบบเลย
<laughs> ติดอยู่คู่มือติดน้ำหนักทุกคนเลย
ฮะติดเนี่ย
กินข้าวแดกก็มาติดกินข้าวแดกอ่าเปลี่ยนที่กันเนาะทุกคนฝนที่เพิ่นแล้วบัดนี้
มาเดินทุกคนมาซอยกัน
คนจีน
แม่นว่ะ
มาทุกคนสมแดดแล้วเดี๋ยวเรามาหายกันตอนนี้ก็เริ่มมืดแล้วเนาะทุกคนเนาะแสงอาจสิมืดมืดแน่เด้อทุกคนเด้อ
จับยังไง
เอาบ่มีไฟดอกไฟหาตาย
ดอกไฟหงสีตายเนาะทุกคนเออ
ที่น้อยหากเอาโคมมาไต่ จะน้อยก็เขียดมากนะเด้อทุกคนเอ้ยสิได้ไต่เขียดให้ทุกคนกินกลางสีแล้วบัดนี้แม่ว่าแม่
อย่า ถ้าบ่มักนะนี่มันโมมีของจับนี่มันเจ็บมือ
โอ้ยจับไปเทิน
ของตังจะไปใส่เบิดไหม
จ้าหายังไง
เดี๋ยวหาตัวยังไม่
อ่ะตัวใหญ่สิได้
จับมาเนี่ย
มืดเด้อทุกคนเด้อ
ทุกคน
มืดมืดเด้อทุกคน
ทุกคน
ห่วยกระสอบเพิ่นไปหอใส่กระสอบเพิ่นเนาะอ่ามืด
ยะไม่ใช่โอ้บนตรงบนกลางเนี่ยอาโตบะเนี่ยโย่
<laughs> กู
บอกมาแนวไหนยัง
หอนสัก สักคำเอ้ยกูหอนสักคำจะสิปากเคยหอนแต่ก็เบิ่งตะโกะแขวนตีไปน้ำกันมันก็ต้องแต่งตัวคือกันต่อ
มันต้องเส้นเดียวกันเนาะจ้ะน้องน้อยไปเอ้ยแต่เป็นพอดีประกอบผ่อนประเทศได้ละ
ได้แล้วบ่
ยังดำหมอคมหายหมอมา
มันเห็ดเกี่ยวว่าท่านเดียวอ้าไงไงทางเป็น
โอ้ ยน้ำปัน
น้ำทิพย์
น้ำปันน้ำที่
ถ้าถ้าน้ำทิพย์นี่จอยเนาะในนี่เนาะด้องโตขนาด
ยูโต้ยูโต้
อืม
เอาเสือเป็นไพ่ไพ่กระตือนมาให้
โอ้โห
แต่
จะสิใส่จักโล
สามสิบ
ใส่อีกหน่อยหนึ่ง
โอ้ยมานี่มานี่มานี่เบิ้ง
บอแล้ว
มันเกิดขี้ห้ามนี่มานี่บอกอีดามาโค้งมาได้พอ
ได้แล้วมา มาลงหมดแล้วสักคำหมดกูเนี่ยหมดกูเนี่ยหมด
โอ้ยได้กูแนวก็ซักนี้ให้กูแนว
โอ้ยยัง
นี่เด้ต้องคอยนี่เด้มืดแล้วทุกคนมืดแล้ว
โอ้ย นี่ตุ๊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 ได้หรอปิดปิดปิดให้ไหนทุกคนปิดปิดให้ไหน
กูว่ากูว่าว่าพี่
แล้วทุกคนเนาะมันก็เป็นสิ่งเนาะทุกคน ยืมกันกับอะไรก็จะเป็นนะทุกคน ถ้าไอ้น้องเขามาโฮมโตกันมาได้หันโอ้ยบ่ายอยู่เขื่อน บ่ายอยู่พวกเขาทุกคนตะลงกันเนาะ
บอพูดต่อนะ
อ้าววางหวานหนึ่งบอกหนึ่งก็เท่าไหร่
หนึ่งวันหนึ่ง
อ้าวเก่งดีไง หนึ่งบวกหนึ่งก็เท่ากับหนึ่งเลยเนาะใครสิไปเท่ากับสองนี่ละคนบ่จักสลันคิดว่ามันเท่ากับสอง หนึ่งบวกหนึ่งมันก็เท่ากับหนึ่งกัน โอ้ยไงไง
ยัง
ลูกเมียลูกตีตัวนี้
เดี๋ยวโลเท่าไหร่
หกสิบหกพันสามสิบโล
โอ้
เออ
เต็มเลยวะ
เต็มแล้ว
น้ำพริกก็ใช้น้ำพริก
ตีตัวนี้ ไปติดจริงหน่อยอยู่เพื่อนเขาก็พอได้
มันบ่ซ้ำกัน
ยิ้มได้ดอกนี้ ทำไม
โอเคเนาะทุกคนตอนนี้มืดแห้งแล้ว <laughs> จนในยางออกมาทางหนาห้องสีไปเนาะอยู่ในมืดแห้งอัดบ่ได้ เดี๋ยว สำหรับคลิปนี้เนาะทุกคน <laughs> เดี๋ยวขอจบลงเพียงเท่านี้เนาะทุกคนแต่หายยังบ่ทันแดดหรอกเดี๋ยวเราขอไปหายต่อยมันเดี๋ยวเนาะเพราะว่าบ่มีไฟเดี๋ยวมันสิมืดก่อนเนาะทุกคน คลิปนี้ก็จบลงเพียงเท่านี้เนาะทุกคนขอบใจทุกคนด้วยที่เข้ามารับชมเนาะทุกคนแต่ก็ฝากทุกคนกดไลค์กดแชร์กดติดตามเลยเด้อทุกคนที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งกิ๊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 งเนาะทุกคน โอเคเนาะทุกคนไปกันเด้อบ๊ายบาย